เมื่อพลังบุญเปลี่ยนกรรมกลายเป็นธรรม สิ่งที่เคยครอบคลุมจิตจะเริ่มหลุดออก เหมือนหมอกที่ค่อยๆ จางไปจากภูเขา จิตจะเบาขึ้น โปร่งขึ้น เห็นทุกสิ่งตามความจริง ไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่ยึดติดกับอะไรอีกต่อไป เพราะเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง เราจะเริ่มเห็นความสุขในสิ่งที่เรียบง่าย เห็นคุณค่าของรอยยิ้มเล็กๆ เห็นความหมายของความเงียบสงบ เมื่อพลังบุญที่เราสั่งสมมาพร้อมแล้ว บุญนั้นจะเริ่มทำงานอย่างเงียบๆ เหมือนแรงลมที่มองไม่เห็น แต่พัดพาให้ชีวิตค่อยๆ เคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยนำทาง ทุกอย่างเริ่มลงจังหวะพอดี ทั้งคน สถานที่ โอกาส และเวลา ทุกอย่างเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมอย่างน่าประหลาดใจ บางคนจะเริ่มพบคนที่มีพลังบุญเชื่อมโยงกัน บางคนได้เจอคู่แท้ คู่บุญคู่บารมี ได้พบองค์ญาณหรือครูบาอาจารย์ ในขณะเดียวกัน คนที่ไม่ใช่ คนที่มีพลังไม่ตรงกันจะค่อยๆ หายไป เพราะพลังงานที่ไม่สอดคล้องกันจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ สิ่งนี้ไม่ได้เรียกว่าสูญเสีย แต่คือการปล่อยให้จักรวาลได้จัดสมดุลให้พลังงานที่เหมาะสมเข้ามาแทน